Test test one two one two
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ อ่าล่าสุดวันนี้กองทัพพีคมาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้างครับสำหรับเรา
ครับผม
ด้านใน
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าการเปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟเนาะแล้วก็เป็นงานอ่าที่ชื่อว่า
อืม
NespressoMeMoments นะครับผม Exhibition ก็เหมือนเอาจริงๆอ่ะเหมือนเราเอ่อช่วงเนี้ยเรามีคอนเซปต์ที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเราทำงานกันแบบเร่งรีบเนาะ
อืม
วันเนี้ยก็เหมือนเป็นการมาชมงาน art ในตัวด้วยแล้วก็มีคอนเซปต์ที่ว่า Coffee is an art ก็คือเอ่อกาแฟก็คืองาน art ชิ้นหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม เรียกว่าข้างในมีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดไหน
เยอะมากครับเยอะมากอ่ะจริงๆเอ่อถ้าใครที่คุมโทน ไอ จี หรือว่าคุมโทนโซเชียลมีเดียก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลยแล้วก็เอาตามที่อ่าทุกคนอ่ะต้องการได้เลยเพราะว่าทุกที่สวยหมดเลยครับ
เขามีไอคอนของเขาด้วยน้องอะไรนะน้องชาลอต
ใช่น้องชาลอตครับน้องชาลอตจริงๆวันนี้น้องเปลี่ยนชุดนะครับจริงๆน้องเป็นชุดสีฟ้าปกติแต่ว่าวันนี้น้องเปลี่ยนมาเป็นชุดสีน้ำตาลซึ่งแบบเปลี่ยนคอนเซปต์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม อ่าสุดท้ายให้ฝากนิดนึง
ครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะครับผม NespressoMeMoments นะครับ Exhibition นะครับก็งานจะจัดนะครับผมวันที่สามถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ M Sphere นะครับผมใครที่ว่างหรือว่าอยากเอ่ออยากจะมีเวลาว่างกับครอบครัวหรือว่าก็สามารถพาทุกคนมาได้ที่ M Sphere นะครับผม
อ่าล่าสุดเป็นไงฮะ
ครับ
คอนเสิร์ตกับแฟนๆสองร้อยใช่ไหมสองร้อยห้าสิบไหมฮะหรือว่าไง
อุ้ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้ไหมเป็นเอ่อเรียกว่า
Showcase
showcase แล้วกัน
อ่า showcase
ชื่อว่า Jump Start ครับเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย
อืมมันเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ โหอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วยแล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย
อือฮึ
ภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จอะ
อือฮึ
วันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันก็สำเร็จแล้วครับ
ตอนได้เห็นภาพนั้นน้ำตาลื่นหรือปลื้มปิติตื้นตันใจยังไงบ้าง
โอ้ย มันมันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่เจ็ดขวบอะครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยพีคโตมาขนาดเนี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็ก็เอาจริงๆทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคก็ก็มีมีเสียน้ำตาเพราะว่ามันมันมันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีคด้วยครับ
มันอบอุ่นเนาะตอนได้เห็นบรรยากาศกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนน่ะไม่ว่าจะคือพีคอะไปเช้ามากใช่ไหมฮะทุกคนก็ยังมารอพีคตั้งแต่เช้าเพราะว่างานเริ่มตอนเย็นมันมันประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับ
แปลว่าครั้งแรกมันต้องกดดันเตรียมตัวหนัก
เตรียมตัวหนักครับเตรียมตัวหนักมากแล้วก็รอมาห้าปีเนาะ
อืม
แล้วแล้วมันถึงมาถึงวันนี้ได้อะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
แต่คนแฟนคลับก็คือโชคดีนะ สองร้อยห้าสิบ คนกดทัน สิบวิเอง <laughs>
โอ้ย ทุกคนเก่งมากครับคือเอาจริงๆอะสำหรับตัวพีคเองอะไม่ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะขายหมดภายในแบบสิบวิอะไรเงี้ยครับคือเอาจริงๆแค่บัตรขายหมดอะหรือขายได้อะพี่ก็ดีใจแล้วแต่อันนี้คือแบบมันเกินคาดสำหรับพีคมากๆครับ
ครั้งหน้าจะมีอีกไหม
ครั้งหน้าจะมีอีกครับอ่าแต่ว่าพี่ก็อยากจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะ
อือหือ
ก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แน่นอนครับ
เริ่มวางแผนไหม
แต่ว่า
เพราะว่าแฟนคลับต้องเรียกร้องแน่นอน เพราะมันมีอีกบางส่วนที่ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอาตอนนี้พี่ขอพักร่างก่อนสักสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าทีมงานทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมาเยอะเหมือนกันทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งครอบครัวพี่เองด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่
<laughs> อ่าฮะ
support เนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกันก่อน
แบบปลายปีงี้ไงเป็นแบบของขวัญข้ามรอปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อู้เอาจริงๆอ่ะอาจจะมีเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
อ่า
อ๋อ
ครับเพราะว่าพีคก็ตั้งคือพีคได้ spoil เพลงที่พีคจะปล่อย
อ่า
ใน showcase นั้นแล้วแหละ
อืม
แล้วอยากจะปล่อยภายใน quarter ที่สี่ของเนี่ย quarter ที่สี่ของปีนี้ให้ได้ครับ
อืม แต่อันที่ผ่านมาก็มีเพลงใหม่ด้วยไหมหรือว่าได้เอาไปหรือว่ามี
เออ จริงๆมีครับมีครับจริงๆพี่มีจริงๆเพลง วี ไอ พี ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเมื่อห้าปีที่แล้ว
อ๋อ
แล้วจริงๆอ่ะมีห้าปีที่ผ่านมามีเพลงสต็อกเก็บไว้เยอะมากๆซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ปล่อยออกมาเลยเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำ comeback ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทุกคนรอคอยพีคมาครับ
อืม
ครับ
ที่เราบอกว่าเราจะพักพักร่างอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรแบบว่าอยากนอนไปเที่ยว
ครับ นอนครับผม
ขอนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คือเอาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ <laughs> พี่ขอนอนก่อน
อืม
เพราะว่าร่างที่ผ่านมาก็ใช้ใช้ร่างหนักมากเหมือนกันครับทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็ทั้งเตรียม showcase นี้เองด้วยครับผม
แต่คิวหลังนี้จากนี้ว่างยังว่างอยู่ใช่ไหม
หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยก่อน
ยังมีแก้ว อืม
แล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางทางช่องสามก็น่าจะแจ้งเองแหละแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับ
อืมงานเพลงยังลงมือทำเอง
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพี่ก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนาะมันก็กว่าจะ process กว่าจะมาเป็น process สุดท้ายได้อะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะพอสมควรครับครับยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับ
อย่างกระแสละคร
ครับผม
จบไปแล้ว แต่ว่ากระแสความจิ้นความอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอศิระกับดุจอัปสรได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่ายังเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผม
กับ Showcase ที่ผ่านมาเขาได้ไปให้กำลังใจไหมฮะ
เออไปให้กำลังใจครับทั้งอ่าใครใครที่ได้เห็นก็จะมีพี่เซนต์เนาะที่คือสามคนพี่ก็จะเรียกว่าแก๊งวุ่นวายเพราะว่า รวมตัวกันทีไรชอบไปป่วนคนอื่นอะไรเงี้ยฮะก็อาหารที่อยู่ในกองก็จะหมดเพราะว่าพวกเราสามคนอะไรเงี้ยครับก็มีพี่เซนต์เป็น Special เอ็ม ซี ซึ่งไม่ได้บอกใครมาก่อนแล้วก็เอ่อมีทั้งมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวไปให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวของพีคเองด้วยเหมือนกันครับ
แต่มีไปแฟนเขาก็แบบเออจิ้นและดีใจเหมือนกันที่แบบไปร่วมงานด้วยวันนั้นเลย
ครับก็ก็ดีใจครับก็เหมือนแบบเราเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็คือก็ก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งในในงานวันนั้นด้วยเหมือนกันครับ
อันนี้เราได้ชวนเขาไปหรือไงคะ
อะไรนะครับ
เราได้ชวนเขา
ได้ชวนเขาไปหรือว่า
ล่วงหน้าหรือยังไง
เออชวนครับชวนชวนชวนไปแล้วก็คือด้วยความที่บัตรอะขายหมดเร็วมากแล้วจริงๆอ่ะพี่เตรียมที่นั่งไว้ให้หลายท่านมากก็ไม่มีบางทีอ่ะเอ่อผู้ใหญ่บางท่านที่ไม่มีโอไม่มีโอกาสได้ได้เชิญหรือว่าได้มาอาจจะต้องขอโทษด้วยแต่ว่างานหน้ามีแน่นอนแต่ว่าคือที่นั่งเต็มจริงๆก็พยายามพยายามเอ่อเชิญคนให้ได้มากที่สุดแล้วใครสะดวกก็สามารถมาได้อะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ก็ได้เชิญมิ้นท์ไปด้วยเหมือนกันกับพี่เซนต์แล้วก็ครอบครัวด้วยเหมือนกันครับ
อะอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรากับน้องมิ้นท์หลายๆคนก็แบบจับตามองว่าแบบเอ๊ะมันดูแบบสนิทสนมดูหวาน
ครับผม ครับ อ๋อ
หวานนอกหวานในจอมานอกจออะไรอย่างเงี้ย
มันมากกว่าเพื่อนไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็คือคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างอย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วยอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงที่คนเชียร์คู่เราอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าเอ่อคนก็ให้ความรักกับอ่ะทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นท์เองด้วยยังไงก็เหมือนแบบมันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วย
นอกจอเราคือเพื่อนพี่น้องกัน
ก็นอกเราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทางพีคพี่เซนต์แล้วก็ทางมิ้นท์เองด้วย
อย่างคนรอบข้างของเราเองก็ค่อนข้างแซวคู่เราเยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่เหลือเลยครับ
<laughs> มันเลยยิ่งทำให้คนคิดว่า เอ๊ะหรือว่ามันยังไงนะ
มันเหมือนเพื่อนๆเราแซวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อาก็ที่แซวๆก็ก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละก็เหมือนเป็นการให้ให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ถ้าเห็นคลิปเราคือไม่ไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างงี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันครับ
แสดงว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยอย่าหลุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเทศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยครับไมกี้กับเทศเนี่ยครับ
เออ เออ
สองคนนี้คือมีพิรุธ
แต่
เขาเลิ่กลั่กสุดเลยนะสองคนเนี้ย
สุดละ เออเลิกลากสุด
เขาคือเขาด้วยความที่สนิทกับพีคแหละคือเราเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มีหยุมหัวเตะเตะเอ่อเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ก็ครับ เอาไม่ไม่มีอะไรแล้ว
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมคะเวลาแบบคนอาจจะต้องจับตามองเรามากขึ้นเวลาที่เราแบบอยู่กับน้องมิ้นอะไร
เอาพูดตรงๆเขินนะครับเขินก็คือในในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยครับเราพีจะเปลี่ยนชื่อด้อมแล้วเป็นด้อมเฮ้ยอย่างเงี้ยเพราะทุกครั้งที่แบบเราเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบแบบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่จะอาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรละชื่อด้อมเฮ้ย
เออ
ครับผม แต่
มันจะมีโอกาสสนิทไปมากกว่าเพื่อนไหมคะ
ครับ โอ้
โอกาสพัฒนาค่ะ
โห ก็ เอาจริงๆทุกคนบอกหมดแหล้วว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็ก็ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่าณตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วอะก็ก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปครับ ครับ
เขาจะถามคอนเสิร์ตนิดนึง
ได้เลยครับ
ฟิตซ้อมอ่ำถือว่าคอนเสิร์ตดวงใจเทวพรหมอ่าเป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้างซ้อมเป็นไงแล้ว
ดวงใจเทวพรหมเนาะครับ ก็คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเอ่อเทวพรหมแฟนคอน After Party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อแฟนคอนเพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพี่ก็เอ่อมีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ <laughs>
แต่
อย่างแฟนๆ
ครับผม
คู่อื่นเขาก็ spoil กันหมดแล้วนะ
จะได้เห็น
เอา spoil กันหมดแล้วเหรอฮะ spoil อะไรว่าอะไรบ้าง
เออ
<laughs> ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกเลย
อยากรู้เอง
เออ
พี่ก็จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับแล้วทุกคนมีร้องเพลง
อ่ะ
และ
เอออันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วเออ
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหน
มีสลับลงสลับคู่กันไหมอะไรอย่างนี
เอ้ อสลับคนสลับคู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีโชว์ใน ใน part ของที่ทุกคนจะได้อยากจะได้เห็นกันแน่นอนครับผมทุกคนอยากเห็นอะไรจะได้คือในละครทุกคนได้เห็นเราในฐานะตัวเอ่อเอ่อตัวแสดงแล้วเนาะในฐานะตัวละครแต่ว่ามาในวันเนี้ยจะเป็นตัวเราที่สมมติเป็นพีคพีคก็เป็นพีคในบนเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับได้เห็นเอาจริงๆพีคขอพูดในโชว์ของพีคแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน
อ่า
part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับผม
อย่างอย่างคู่เราอ่ะคู่อย่างคู่ไมกี้เขาเรียกคู่หยุ่มหัวคู่เราคู่อะไร
อ่า ยุมหัวเหมือนกันครับ
เหรอ
แต่ยุมหัวแบบโตอายุเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาเขาแบบเขาแง่แม่งอนอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ก็ ไม่รู้สิก็อาจจะประมาณนั้นอะไรกันครับก็ติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้บัตรก็โซเอาแล้วเนาะ
ใช่
ก็ใครที่พลาดโอกาสไม่เป็นไรนะครับก็คือยังมีเอ่อบัตรที่มันเป็น live stream หรือว่าเอ่อดูย้อนหลังได้อีกยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ในเอ่อ ซี เอส สาม เอ่อ ซี เอส สาม Thailand หรือว่า สาม plus นะครับสามารถดูได้เลยครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะเอาหลังจากคอนเสิร์ตนี้ก่อนแล้วค่อยพัก
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็
ค่อยพัก
ค่อยค่อยลุยของตัวเองต่อ
อ๋ออ๋อโอเค
<laughs> อะไรแบบนั้นแต่ว่า
สรุปไม่ได้พักนะ
สรุปไม่ได้พักนะ
ไม่ได้ยังไม่ได้นอน
ก็น่าจะหาเวลานอนในรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับแต่ว่าก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าใครอยากพักผ่อนก็มาร่วมงาน Espresso ได้เลย
นี่อ่ะ
นี่ขายของไปจบ
ถูกต้อง โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่ครับ